ภายใต้แนวทางการสร้างป่าแบบใหม่นี้ ได้นำบทเรียนความผิดพลาดครั้งอดีตมาวิเคราะห์ จนได้ข้อสรุปว่า การปลูกป่าที่ผ่านมาไม่สำเร็จ เพราะเป็นการปลูกแบบวิชาการป่าไม้มากเกินไป แม้ป่าไม้จะขึ้นจริง แต่ตราบใดคนยังได้ประโยชน์จากการตัดไม้ขาย ป่าก็ถูกทำลายอยู่ดี และแม้ป่าไม้จะขึ้นจริง แต่ตราบใดคนที่อาศัยยังไม่มีกิน ป่าก็ถูกแผ้วถางเพื่อสร้างที่ทำกินอยู่ดี วิธีแก้ไข คือจะต้องหาพันไม้ที่ปลูกแล้วผู้บุกรุกตัดไม้ไปขายไม่ได้ และยังเป็นไม้ที่สามารถสร้างรายได้ให้ชาวบ้านได้ทันที โดยไม่ต้องแผ้วถางป่าทำไร่เลื่อนลอยอีกต่อไป พันไม้ที่ทรงค้นพบ คือต้นชาน้ำมันสายพันธุ์คาเมเลียโอลิเฟล่า จากสาธารณรัฐประชาชนจีน ช่วงแรกไม่มีชาวบ้านคนไหนรู้ว่า ชาน้ำมันคืออะไร การสร้างงานสร้างรายได้ โดยให้ชาวบ้านช่วยปลูก ดูแล รวมถึงสร้างความเข้าใจ เพื่อให้ชาวบ้านเห็นประโยชน์ และร่วมมือสร้างป่าชาน้ำมัน ถือเป็นภารกิจสำคัญของเจ้าหน้าที่ทุกคน
เมื่อก่อนผมทำไร่เลื่อนลอยแล้วเผา เผาแล้วเผาซ้ำอีกทำแล้วทำต่ออีกไม่มีทางเลือกแต่ปัจจุบันผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมความดีใจมาก ถ้าไม่เกิดโครงการตรงนี้เนี่ย ถ้าโครงการไม่ให้โอกาสผม ทุกวันนี้ ไม่มีไม่มีวันนี้ วันนี้ผมดีใจมากครับ